เจอกับคุณครูอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากจะง่วง
ครับ ครับ
ใช่พี่ง่วงไหมฮะตอนเรียนนะ
ฮะตอนเรียนพี่ไม่เคยเรียนครับพี่หลับตลอดนะ
เออ
ไม่ดีนะฮะอุ้ยคิดหล่นเลยว่าไม่ดีนะฮะอย่าเอาอย่างไม่เอาไม่
นั่นไง
อ่าพี่ดิวนะคะพี่ดิววันนี้เป็นยังไงบ้างเจอกับน้องๆวชิรวิทย์โรงเรียนพี่อ้น
ดี
ครับก็น้องๆก็น่ารักมากครับผมถึงแม้ว่าน้องๆจะไม่ลุกขึ้นนะครับแต่ก็น้องๆก็ยังส่งกระแสใจให้พี่รู้สึกว่าน้องๆ
นี่
โอ้โห
แบบว่าเต็มที่มากครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับผม
กระแสใจมันเป็นยังไงครับ
กระแสจิตครับผม
อ่า
น้องๆจ้องแบบว่าแบบไม่พลาดสายตาอะไรอย่างนี้
เออ้
โอ แบบนั้นนะฮะ
ยังไงพอมือช่วยลองช่วยมันเป็นอย่างดีเนาะอ่ะ
ครับผมก็น่ารักทุกคน
ใช่ให้พี่อ้นพี่ดิวฝากผลงานหน่อยดีกว่าตอนนี้น้องๆจะได้เห็นว่าพี่ดิวทำอะไรกันบ้าง
ครับ ใช่ติดตามที่ไหนอะไรยังไงครับเอาเลย
เดียวเลยครับ
ก็ติดตามตามตารางงานของพวกเรานะครับ ก็
เดี๋ยว ติดตามผลงานนะครับเดี๋ยวเอางี้ดีกว่านี่นะฮะผลงานของพวกเรานะครับก็อยู่ในอัลบั้ม The Star 9นะน้องๆนะซื้อหรือยัง เงียบซื้อหรือยังซื้อด้วยนะฮะ
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
ไหม
ที่ B2S
ซื้อแล้วนะครับ
ก็
ซื้อหรือยัง
วางแผนแล้วทั่วประเทศนะครับก็มีเพลงของพวกเรานะฮะอยู่ในนั้นทั้งหมด8คนเลยแล้วเพลงที่9นะฮะเป็นเพลง The Star 9ในเวอร์ชันของพวกเราเองนะฮะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็พี่ก็ ตอนนี้ผมก็มีซิงเกิลอย่าลืมซิงเกิลแรกของผมนะครับก็เพลงเหนือเหตุผลแล้วก็เพลงอ้นก็
ไม่รับปากแต่จะพยายามครับ
ครับแล้วก็ซิงเกิลที่2ผมหน้าที่หรือหัวใจที่เล่นเมื่อสักครู่นี้นะครับผม
นะฮะ
ครับผม
ครับ
รวมถึงอินสตาแกรมมีไหมฝากเลย
อินสตา